อืมได้ยินเสียงเจ๊ป้อคนสวยกินอะไรกันตอนเช้าเนาะเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าเช้านี้เจ๊ป้อคนสวยทานอะไรนะคะ
คำถามเหรอคะ
วันนี้เช้านี้ทานอะไรคะ
อ๋อกาแฟดำค่ะ เนสกาแฟแล้วก็ปังหิมะรสกล้วยหอม อร่อยมากนะคะ หอมกล้วยกล้วยหอม นี่ค่ะ
กินกาแฟเนสกาแฟสูตรไหนคะ
อ่าโรบัสต้าใช่หรือเปล่า Red Cup ค่ะ Red Cup Red Cup ค่ะ
นี่นะคะ
Red Cup
ตัวนี้นะคะที่เจ๊ปอคนสวยทานในทุกๆวันนะคะทานแล้วเป็นยังไงคะสดชื่นใช่ไหมคะ
ค่ะ อ่าสดชื่นค่ะ สดชื่น สดชื่นทั้งวันเลยค่ะ สามารถกินได้ทั้งวันเลยนะคะ กาแฟดำค่ะดำมากๆเลยค่ะ กาแฟดำคู่กับคนสวยนะคะ ขนมนี่เปลี่ยนได้ค่ะ แต่กาแฟดำตลอดค่ะ ถึงจะดื่มกาแฟดำนะคะเป็นแม่ค้าใจดีนะคะ แล้วก็หัวใจสีแดงด้วยค่ะ เชิญอุดหนุนได้ที่ร้านสุปราณีพาณิชย์ปากทางปงเตานะคะ สวัสดีจ้า